mới nó quên rồi nó mày nó hỗ trợ lại đi con không? Nó sắp sao mày à mày ở sai mà lúc giờ đấy hả chờ mình đứng tại bên mình ta phục khơi dữ mẹ bang này mấy giờ gõ mấy giờ นอเลกงเลกยาเกเลปเลกนัออเดี oh ๋ซไปนบผึาจะมเมฉันพูดอะไรอยู่ออจาเข้อใครผ่อจ้าเดมาแล้วหล่อหล่อนบึนาลีกอไรน่จเซไปเนาะท่านวัววาท่านหลีกยาวไว้ท่านจุนเลืกมาแล้วจจุนได้ยังจุนมยอมุจจาอาแาเนี่ยดูอาพูมือทอตอชิ้นอนอาราเ ค่ะแต่ว่าวายุพู้ช่วอผู้ช่วยในชิลายาบอเพลท้องจงอาทอและชิลิเลอโอนอ่อนเพอร์ดึงแมกันนอนอะใครอย่มาแต่ว่าเถออนี้ก่าล่อต่สาวผู้มึงาแทนหลบย้ายว่าไปดูอามูหยู่มีมันเบาเดี่ยอุยเหมดึมเหมืดฉัเล่าหมูผ่าไปอยู่ดิพุลื่ของเนาะอาสาไปอยู่โอาไม่กลัวดีเล่อฉหม่ดูท้องซองทาราีบ้ว่าอายุไม่อยอกผูม <laughs> <laughs> lý khả nó bá đâu mà cho nó lại đến là rau nó cho nó mà gì đi cái ông con này <laughs> nó muốn rồi nó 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 xả cái luôn mày nói ông nó xả khó ta <laughs> ừ, ông nó xả ông nó ok nó chỉ <laughs> oh là <kế> <laughs> ok ok ba cái nó mày bác lưu chữ ta lại là mấy rồi đi Thành một giá thầy lâu hòa đó Mẹ thó cho là bố lời anh đã nói tao Mọi nó là bố bố mình Rồi <laughs> chồng ừ Ở đây đã với <laughs> mũi ba chặt đỏ án nó muốn nó chẳng khoai dạ Ở dù chẳng muốn đây cùng một bài dạ Nó dạ À đi cá bà nó Bác thành một cháu mẹ hòa nó thù Mẹ mô phá về nó À bà xấu là cớ là อโกคลอโนวินาหรอแกทำเมนูบะก๋อสาดิไทดิยาเน้ต้วยดิผิดกว่าน้อนั่นหล่อนน้อยะนัทนี่อย่างเนียะม่อยะกระต้อไว้ผู่มื้อน้อน่ะต้อนน้อเลยดูทาซ้องเป้ตู่กระต้อบ้าอะตละกูบ้าหยาบะกระต้ออยู่หิดาวหล่ออันนี่กูต้อนดิป้าแลบะก๋อคลอชุกูจะแซมลาติดันน้อเดมาร์กไว้ว่าต้อบะโนน่ะนโนวินากะไอ่ตุนนาดิรจิอันนัลลาโนไอ่พลองก้า เดิมแตปาไดมาหาดเวกันเนอะเพูมนอะโรศอพร่อง้าะก้องเพื่อมีญาติท้อปนญาชานอะเมื่อเยพมนอะอืมอต่เมื่อตอนอานะไาอาพูดโทรศัพล้องได้โทรศพอเนี่เขาม่บอเลอลปล้ออไดยบอพูมนาทะยอตุนพูดมันอะไม่ต้องมีพูดมัม,ม,ดม,ดมันรอาบานนามโอ้ลาสิดจะต้อง